สวัสดีครับผมอ่ะวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ ฟุตบอลน่าสนใจกลางสัปดาห์ยังมีอยู่เพียบนะครับผมก็และหลักๆนี่ก็จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอีกสองคู่แล้วก็ที่เหลือจะมีฟุตบอลรายการเล็กๆนะครับอย่างอ่าเฟรนช์คัพ มี เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยในแถบฝั่งบ้านเรานะครับผมก็วันนี้ผมจะเจาะลึกเฉพาะ สาม คู่ที่ใหญ่ที่สุดละกันนะครับก็คือจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสองคู่แล้วก็เฟรนช์คัพหนึ่งคู่นะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยนะครับเป็นบิ๊กแมตช์นะครับระหว่างเปแอสเชกับแมนยูนะครับ เกมแรกเจอมานะครับ ปารีสบุกไปชนะมา สองศูนย์ นะครับสกอร์ค่อนข้างห่างแล้วก็วันนี้ได้ในบ้านด้วยโอกาสเข้ารอบสดใสมากนะครับผมแต่แล้วก็ตามครับขึ้นชื่อว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแมนยูเองก็อยู่ในช่วงที่เวลาอ่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะครับแต่ปัญหาหลักของแมนยูคือมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บบานเลยแต่หลักเกือบสิบคนเลยนะครับก็ดูแลน่าเป็นห่วงมากๆนะครับ แต่ผมเชื่อมั่นว่าถึงแม้ปารีสจะเหนือกว่าตรงที่เล่นในบ้านแล้วก็เรื่องของความพร้อมนะครับแต่เดี๋ยวมองว่าเกมนี้เป็นบิ๊กแมตช์ น่าจะมีความตึงพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะชนะ ผมมองว่าน่าจะชนะกันไม่ขาดหรอกนะครับ วันนี้เลยเปิดมาหนึ่งลูกผมมองว่าแมนยูก็ยังมีดีพอกับการ ต้านทานได้นะครับก็ดูแล้ววันนี้ผมว่าไม่น่าแพ้เกินหนึ่งลูกครับผมเชียร์ไปที่แมนยูก็แล้วกันนะฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับไปกันที่ปอร์โต้กับโรม่านะครับคู่นี้เจอมานัดแรก เป็นโรม่าเอาชนะมา สองหนึ่ง ในบ้านตัวเองนะครับผมก็วันนี้ เป็นการเล่นที่ โดดาเกาบ้างนะบ้านของปอร์โต้นะครับซึ่ง วันนี้ปอร์โต้เป็นฝ่ายต่อนะครับครึ่งลูกแต่มองว่าอาจจะได้เปรียบนะกับการเล่นในทีมของตัวเองแต่ยังมองว่าปอร์โต้นะครับ เรื่องของศักยภาพชื่อชั้นนักเตะต่างๆยังเป็นรองโรม่าอยู่พอสมควรนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับโรม่ายังราศีดีกว่ามีโอกาสที่จะบุกไปแล้วก็ ชนะได้แล้วก็ ไม่แพ้นะครับผมว่ามีสองมุมนะสำหรับทีมเยือนคือมีเสมอกับชนะนะครับผมมองว่าวันนี้โรม่ายังดูดีกว่าน่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับ ไปดูที่เฟรนช์คัพนะครับทีมไวเตรเจอกับน้องนะครับผมก็ไวเตรเป็นทีมจาก นาซิออนนาสองนะหรือว่าดิวิชั่นสี่ของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เป็นทีมท้ายตารางด้วย ยังมองว่าศักยภาพเนี่ยเป็นรอง อยู่เยอะนะครับน้องอาจจะเสียตัวหลักไปหลายคนนะในช่วงเดือนมกราคมแต่ผลงานพักหลังก็ถือว่ายังพอถูไถได้บ้างนะครับมีดีบ้างแย่บ้างแต่ในภาพรวมถือว่าโอเคนะครับสิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือเกมรุกที่ยิงใครไม่ค่อยได้นะครับแต่วันนี้มาเจอกับทีมที่ต่างชั้นกันเยอะมากนะครับอย่างไวเตรเนี่ยซึ่ง เป็นทีมที่เกมรับเสียประตูค่อนข้างถี่ มากๆนะก็ดูแล้ววันนี้มองว่าน้องยังค่อนข้างเหนือกว่าในระดับหนึ่งเลยนะครับ วันนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นฝ่ายชนะได้แล้วก็น่าจะ ชนะได้ขาดด้วยนะครับผมยังมองไปที่น้องละกันนะครับ สรุปเลยนะครับสามคู่วันนี้นะครับจัดมาให้ก็จะมีแมนยูนะครับ ไม่น่าแพ้เกินหนึ่งประตูตามเลนที่เปิดมานะครับแล้วก็ ปอร์โต้วันนี้เป็นต่อแต่ผมเชื่อว่าโรม่าไม่แพ้นะครับเชื่อว่าอย่างน้อยเสมอ ได้ในวันนี้นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายผมมองว่าน้องเหนือกว่าเยอะนะครับน่าจะชนะได้แล้วก็น่าจะขาดด้วยในเฟรนช์คัพนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ